คัมภีร์ห้าห่วงโดย มิยาโมโต้ มูซาชิ แปลและอ่านออกเสียงโดย Lordofwar Nick คัมภีร์แห่งอาโป สิบสี่ การนับว่ามีหรือไร้การตั้งท่า ที่เรียกว่ามีหรือไร้การตั้งท่านั้น มิใช่สิ่งที่อาจมีได้ด้วยสิ่งที่เรียกว่าตั้งท่าทจิ แม้กระนั้นหากมีการตั้งอยู่ในห้าแบบ ก็อาจเป็นการตั้งท่า ทจินั้นอาศัยเหตุปัจจัยของศัตรู อาศัยสถานที่ไปตามสภาพการ แม้จะตั้งอยู่ในแบบอันใดก็ดี ต้องถือใจว่าจักฟันศัตรูให้ดี แม้ตั้งท่าดาบไว้เหนือหัว หากจิตคิดลดดาบลงไปตามเวลา ก็กลายเป็นตั้งท่าดาบที่กลางลำตัว หากอาศัยประโยชน์ซึ่งตั้งท่าดาบที่กลางลำตัวยกขึ้นเล็กน้อย ก็กลายเป็นตั้งท่าดาบไว้เหนือหัว แม้ตั้งดาบปลายดาบชี้ลงล่าง หากอาศัยโอกาสนั้นยกขึ้นเล็กน้อย ก็กลายเป็นตั้งดาบที่กลางลำตัว แม้การตั้งดาบไว้ที่สีข้างทั้งสอง หากอาศัยตำแหน่งออกมาตรงกลางเล็กน้อย ก็ตั้งจิตเป็นตั้งท่าดาบกลางลำตัวหรือปลายดาบลงล่าง อาศัยตามนั้นจึงเป็นหลักการที่ว่า มีการตั้งท่าจึงไร้การตั้งท่า ก่อนอื่นเมื่อจับทจินั้น จะต้องตั้งจิตว่า ไม่ว่าจะอย่างไรก็ดีจักฟันศัตรู หากแม้นมีสิ่งที่เรียกว่า รับ พาด กระทบ ถูก ติด แตะ ซึ่งทจิที่ศัตรูฟันก็ตาม ควรรู้ไว้ว่าทุกอันนั้นล้วนเป็นเหตุปัจจัย ที่จะเปิดช่องให้ฟันศัตรู โดยอาศัยคิดว่าจักรับ คิดว่าจักพาด คิดว่าจักกระทบถูก คิดว่าจักติด คิดว่าจักแตะ อาจไม่พอจะฟัน การคิดว่าไม่ว่าอะไรก็เป็นเหตุปัจจัยให้ฟัน นั้นเป็นข้อใหญ่ใจสำคัญ ควรคิดพินิจให้ดีๆ แม้ที่เรียกว่าทำพิชัยสงครามให้ใหญ่ตั้งจำนวนคน ก็เป็นการตั้งท่าเช่นกัน ล้วนเป็นเหตุปัจจัยให้ชนะในการสัประยุทธ์ สิ่งที่เรียกว่าการนั่งแช่นั้นไม่ดี สมควรคิดบ่อยๆให้แยบคาย